สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟอินโดนะครับ ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟอินโดนะ แรกกดไปที่รูปฟันเฟือง แล้วก็มาเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันตรงเนี้ย อันมันอยู่แบบแถวแรกอันที่สองอะตรงเนี้ย แล้วกดตกลงไป ต่างต่อมาให้คุณกดออกเกมนะ แล้วก็เข้าเกมใหม่ เดี๋ยวรอมันแป๊บ แต่ถ้าคุณจะเข้าเซิร์ฟอินโดคุณต้องมีบัญชีว่างนะบัญชีว่าง บัญชีอีเมลอะต้องว่างไว้ แต่หรือว่าจะกดไอ สมัครใส่รูปคนนั้นก็ได้นะที่เป็นรูปคนอะเดี๋ยวผมสอน พอมันเป็นภาษาอินโด เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ให้เรากดไปรูปฟันเฟือง กดไปตรงเนี้ย เดี๋ยวตรงเนี้ย ตรงข้างล่างสุดอะ พอเราอยู่หน้านี้เสร็จใช่ไหมให้เรากดไปที่ บัญชีว่างของเรานะ คือเนี่ยกดมาตรงอันตรงนี้อันที่สาม แล้วกดอันตรงกลางตรงเนี้ย แต่ผมอะไม่มีบัญชีว่างไงผมจะกดเป็นตัวคนนะ go นี่นะ อันนี้มันกำลังเริ่มขบวนการ อันนี้ยังเป็นเซิร์ฟไทยอยู่นะ เดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนให้ ชื่ออะไรดี เดี๋ยวเลือกชื่อแป๊บ อันนี้แหละ เอดี พอเลือกชื่อเสร็จ มันก็เดี๋ยวมันก็จะ แป๊บนะแป๊บ เดี๋ยวมันก็จะให้เลือก เนี่ยมันจะให้เลือกถ้าเราเลือกเป็นไทยแลนด์อะเราจะอยู่เซิร์ฟไทยเลยเราต้องเลือกอันตรงกลางนะ แล้วกดโอเคไป อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เดี๋ยวมันก็ให้ฝึกเล่นเหมือนเซิร์ฟไทยเลย ของเซิร์ฟอินโด มันจะมีของเยอะกว่า สอนอะไรวะเนี่ย ก็ทำตามเขาไปก่อนนะถ้าใครรีบรีบก็กดออกเลยก็ได้นะ อีกยากจังวะ ก็เหมือนของเซิร์ฟไทยเลยนะ แค่นี้เราก็เข้าเซิร์ฟอินโดได้แล้ว นี่นะเซิร์ฟอินโดแต่มันให้กดตรงนี้ คุณก็สามารถกดออกได้เลยนะ ถ้าคุณไม่อยากเล่น เดี๋ยวผมจะกดออกให้ดูนะ นี่นะ ของไอ้ตรงนี้ก็แจกเหมือนเซิร์ฟไทยเลย นี่
Protect those you love. Protect those.
ของเซิร์ฟอินโดก็จะมาประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปดู นี่คืออะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเผื่อไปลบ Free Fire ที่อีก เดี๋ยวขอเข้าใหม่แป๊บ วิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดเนี่ยมันก็แบบ มันก็ง่ายๆเลยอยู่นะ นี่เซิร์ฟอินโด แต่คุณถ้าอ่านไม่ภาษาอินโดไม่ออก ให้เปลี่ยนภาษาไทยนะ นี่ แล้วก็กดออกเข้าใหม่แต่ผมไม่กดนะ ไม่กดแต่ผมไม่กดออกเข้าใหม่หรอก อันนี้ก็แจกฟรีอยู่แล้ว ถือปืนเอ้ย ปืนนี่ ใส่เป็นอะไรเนี่ยดี ไปดูกิจกรรมกัน กิจกรรมของอินโดมีอะไรบ้างไปดูกัน นี่ เอ้ย เข้ามาแจกเสื้อเลย นี่อะไรเนี่ย ดูรับไปก่อน อ๋อจะประมาณนี้นะ อันนี้อะไร ปืนอะไรวะเนี่ย เข้าไทยยังวะ ใครที่รู้ก็บอกด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าเข้าไทยหรือยัง นี่อะไร รับไปก่อน เข้ามารับพูดเยอะ ขอตั้งห้อง 10 ชั่วโมงหรือเปล่า ของก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูร้านค้ากันว่ามีอะไรของเซิร์ฟ ว่าน่าจะดีกว่าเซิร์ฟไทย มีให้เลือกโอ้โห ท่านี้ แต่ถ้า ยังไงก็ไม่มีเพชรสุ่ม เอาไอ้วอลแล้วกัน เลือกไปเฮ้ยเดี๋ยว ลด40 เอ้ 44% ใครอยากเติมก็มาเติมได้นะซื้อเป็นโด ไปละ 4 วัน อันนี้ลด 51 44แล้ว ลดซะด้วยไงซื้อวินโดว์แต่ซื้อไทยไม่ลด อุ้ย เซิร์ฟนี้โคตรถูก39เพชรเอ้ยเออถูกแล้ว เฮ้ย15เอา5ครั้งดีกว่า ฮะ สุ่มใบเดียวออก อะไรอะ คนลองมาเล่นกันนะ ไม่ออกแล้ว จะโชคดีเกินไปละ วันนี้เซิร์ฟไทยก็แจกนะ
Protect those you love.
ตัดคลิปนี้ก็พอไปแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย